สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับเรามาชมเกม แลกข้ามหัวอีกเกมนะครับ ฝั่งนี้เป็น พี่แว่นนะครับ ซี อี โอ นะครับผม อ่ายืนคู่กับเจ้าป๋องนะครับ ดูครับห่างห่างห่างสไปเกี่ยวเอายังไงจออูโอ้ย อุ้ยอุ้ยได้ได้ได้ยอดไหม โอ้ยอยู่อีกครับเอาแล้วจะตีกันแล้วฝั่งนี้ครับยังไงครับโอ้โหโอ้โหโอ้ยเอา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 ยังไงโอ้ยดูดิ
ไอ้คุยเอ้ย
เอาแล้ว เอา นี่ดูครับ
ไอ้คุยไอ้นั่นหรอก็
อืม
ระเบิดลง ไอ้เหี้ยอะไรไปทางเนี้ย
เออ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงมันอื่น โอ้ยไอ้กองกูว่าแล้ว ปิดเสียงเลยครับ
ปิดแล้ว
ไม่ได้ครับ
ปิดแล้วครับ
เตี้ยมาดีครับ
ปิดแล้วครับสวัสดีครับ
ปิดเรียบร้อยแล้วไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่รู้เสียงอะไรเป็นเสียงอะไรไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยิน ไม่มีเลย
ยกไปมันก็ต้องตีออก
เออเอาครับมาชมกันต่อครับ นี่คือคือเป็นคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ของแกนะครับ เอฟ ซี ครับ เออนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เป็นสีสันนะ
สีสันครับโอ้ครับทีมงาน รามอินทรานะครับเสื้อแดงนี่ก็เป็นโกมลครับ นี่เป็นเจ้าโต้งครับโอ้โหหมดเลยครับเจ้าอาร์ตนะครับเจ้าป๋องครับ
ไป
ไม่ได้ ป๋องนะเป็นป่ะเฮ้ยเสื้อป๋องนะ
โกมลโกมลเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ครับ เรามาชมเกมกันต่อครับตอนนี้สิบต่อเก้าครับคะแนนนะครับ พอดีผมไปทำธุระนะครับ เอฟ ซี ครับ แล้วเรามาชมคู่เอกกันนะครับคืนนี้ครับแรกข้ามหัวครับเป็นซุปเปอร์แม็กกับซุปเปอร์หนึ่งครับ ทีมงานโคราชนะครับ มาดูกันจับนิ่งมากครับโอ้ยกงามมากโอ้โห โอ้ยยกดีมากครับลูกนี้ไหลดีมากเลยครับ
ได้เป็นใน ใน สเต็ปตะกร้อนะครับคุณคุณปานนะครับ แอดบอกตาเว่นแกนะเล่นเสียเอง ผมไม่บอกไม่ได้นะ
นี่ครับ ป๋องบอกว่า สะบัดจนเจ็บคอแล้วครับมันไม่ลงครับ
อ้าวก็ว่าไป
อยู่ที่จังหวะยกนะครับเอาละครับเก้าต่อสิบครับเปิดหัวดีมากครับ ปืดเลยโอ้โหจออูครับโอ้ยิ่งเล่นเวทยิ่งสูงครับจออูครับ เดี๋ยวเราจออูนี่แลกข้ามกับหนุ่ยหัวระเบิดมาแล้วนะครับชนะด้วยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ตัวคุมนี่อืมถือว่าสไปนี่โอ้ยดูครับลูกนี้ครับห่างอยู่กับที่ยังไง โอ้โหโดนเกี่ยวครับเอายังไง เพิกได้ครับเอาใหม่ครับเดินเข้าใกล้หลังหรือเปล่า โอ้ โอ้ยลูกนี้ครับฟาวครับอือหือ
มันให้พี่คุมเยอะจัดมันไม่ได้หรอก
ลูกนี้ดีนะครับไม่เสียแต้มครับ ทีมงานครับ
ไม่กล้ามั่นใจเปิด
แกปลูกอะไร
ซ้อมที่จะเปิดให้กูพอนี่ให้กูคุมไม่ได้
ทีมงานครับทีมงานรามอินทราเยอะมากครับดูโค้ชครับ ดูโค้ชครับโค้ชครับ
ทำทำเตะไปรอบแพ้กับ
นี่ครับซุปเปอร์หนึ่งครับเสื้อเรียบร้อยไปวางไว้แล้วนะเอาเบอร์เก้าไปเลย เบอร์ที่เด็ดเลยนะ
เล็กเล็กมากเล็กมากครับเบอร์เก้า
อ่าเบอร์เก้า ได้แต้มครับสิบต่อสิบครับ
ได้แต่ลูก
สิบเท่ากัน
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เขียดยืดเตะยังยังครับยังครับยังครับ ดูครับสิบเท่ากันครับ คนละสามแต้มสไปยก โอ้ยสไปนี่ยกดีมากครับโอ้โหโดนครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วลูกนี้ครับ โอ้โหเร็วมากครับเจ้าป๋องครับ สุดยอดมากครับพี่แว่นตรงนี้ครับ นี่ครับข้ามไม่ได้ใช่ไหม ดูให้ดูดักให้ดูดักโอ้โหอะไรก็ไม่รู้โอ้อะไรก็ไม่รู้ครับให้ดูเอวครับ ให้ดูเอวครับ มาชมกันต่อครับ เอฟ ซี ครับสิบเอ็ดแล้วนะครับ โอ้ยสายอย่างงามขวายกดีดีโอ้ได้โอ้ยไม่ทันสิบสองลูกเดียวเกมเอาละครับคราวนี้ครับไม่มีด่าแน่นอนครับ เอาสัวครับเอาสัวครับเกี่ยวสุดยอดมากครับเกี่ยวซ้ายครับ โอ้สุดยอดมากครับเกี่ยวซ้ายลูกเมื่อกี้ครับ
เตะขึ้นมาเสือเนี่ยเตะขึ้นมาแล้ว
ครับผมลูกนี้มึงต้องเกี่ยวนะมึงเกี่ยวสองลูกเดียวมึงต้องเกี่ยวลูกนี้
อยู่เสือ
บอต้องเกี่ยวลูกนี้
เมื่อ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  ไปไปพี่ไป เดี๋ยวนะเมื่อกัน
แต้มเดียวเกม อยู่ ยังไง โอ้ยเสียดายครับ มาซ้ายรับอยู่อิงติ้งเลยครับ มาขวาแตกครับลูกนี้ครับ ไม่ขึ้นครับ โอ้แกนี้ประสาทดีมากนะครับสำหรับพี่แว่นนะครับ สิบต่อสิบสองครับสามแต้มครับฝั่งโน้นครับ มาแล้วครับเปิดด้วยหัวยังไงล้นไม่ล้นไม่ล้นพอดีเลย ยกดีมากครับนี่แยกลูกแรกกับสไปเลยนะครับนี่ครับพี่แว่นครับ เออ แต้มเดียวเกมครับ สิบสองต่อสิบ เกมเลย สุดยอดครับ เกมครับ สรุปก็เป็นฝั่งพี่แว่นกับเจ้าป๋องครับชนะไปครับ โอ้โห เขาบอกว่าข้าไม่ตายครับ ตัวหนังสือครับอืม โอเคนะ เอฟ ซี ครับสรุปก็เป็น พี่แว่นกับเจ้าป๋องนะครับชนะไปครับชนะไปสิบสามต่อสิบแต้มครับ โอ้เกมต่อไปเป็นเกมของป๋าหมานนะครับลงมาแล้วทีมงานป๋าหมานนี่ครับนี่ครับ นี่ครับสดมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับนี่ครับรอชมเลยนะ เอฟ ซี สักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาชมกันต่อนะครับคราวนี้เป็นแรกข้ามฟรีนะครับผม ดูบรรยากาศสักครู่ครับรอบนอกครับ ซุปเปอร์หนึ่งว่าไงนะซุปเปอร์หนึ่งว่าไงนะครับ
ครับ
อ่าเบอร์เก้านี่คือ ใสไหมวันนี้
เบอร์เก้าเลขหมานะว่าเป็นเลขวันเกิดผมเองครับ
โอ้เลขวันเกิดวันเกิดวันที่เก้าวันนี้แหละพอดี
คีโม่คีโม่มวยคีโม่
โอ้นี่ครับนี่วันวันเฮ้ยคีโมยังไงนี่เขามาสด
มวยขี่กระตือ โอ้
วันนี้เขาสด
ก็เห็นสดตลอด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานของเตยซัมติงเดี๋ยวจะรู้เรื่องวันนี้
มาดิ ห้าสี่ลองไปก่อนเลยนี่มา
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวนี่ครับเขามาสดวันนี้
เร็วห้าสี่ลองไปก่อนเลยเร็ว
ดูก่อนว่านี่เขาเอาเบอร์เก้ามาให้เขาโดยตรงนะเสื้อป๋าเตี้ย
เบอร์ไปสองหมื่นไป ไม่ห้าสี่
รู้ไหม เออนี่ครับ
เอาก็เห็นว่าชนะหกไฟต์รวดอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวห้าสี่
เอ อเออในวันนี้รู้เรื่อง
ชนะหกไฟก็จะห้าสี่นี่แหละ
สวัสดีครับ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 
เขาต้องเล่นตามหน้าเสือ
นี่ครับสำหรับซูเปอร์แม็กเอาเบอร์ห้าไป
ห้าสี่ไปสองหมื่นไป
นี่ครับเบอร์ห้าเบอร์เก้าครับ
จริงไหมไปเล่นไหม
ทีมงาน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ของซูเปอร์หนึ่งกับอ่าซูเปอร์แม็กนะครับวันนี้ครับ เขาบอกว่าจะหยุดหยุด จะหยุดสถิติของ เตยซัมติงใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับผม
หยุดแน่นอน
แต่คำว่าสองสองอ่ะหนึ่งหนึ่งแม็กอ่ะก็ยังไม่แพ้ใครนะครับบอกไว้ก่อน
ยังไม่แพ้เชื่อให้ถูกต้องถูกต้องรู้รู้รู้อันนี้หาใครเปรียบไม่ได้เลยตอนนี้ทั่วโลกยังไม่มีเลยยังหาไม่ได้สองสองสำหรับสองสองอันนี้มาลองวัดสามสองดูนะครับ สักครู่ครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเรามารอชมนะครับสวัสดีครับ
สามสอง กูร้องห้าสี่เองไอ้กล้วย ไอ้เหี้ยร้องห้าสี่กูต่อสองหมื่นเองเอ้า ลูกพี่บอกห้าสองเอ้ยสามสอง ต่อต่อคนไอ้น็อต